เจฟ น้องชายเคลื่อนไหวเจ็บปวดหลังพี่ชาย เจศุภกาญจน์ ปลิดชีพดับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อเจศุภกาญจน์ ลูกชายของนักแสดงดังรุ่นใหญ่ เจี๊ยบกาญจนาภรณ์ นอนเสียชีวิตคาบันไดภายในหมู่บ้านหรูย่านพัฒนาการการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลภายนอก ไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่นนอกจากรอยช้ำรอบลำคอเบื้องต้นทราบว่าเจศุภกาญจน์ มีอาการป่วยเป็นโรคไบโพล่าต้องรับประทานยาอยู่เป็นประจำสาเหตุเบื้องต้น คาดเกิดความเครียดจึงก่อเหตุสลด ต้องบอกว่าล่าสุดเจฟ น้องชายนั้นก็ได้เคลื่อนไหวสุดเจ็บปวดหลังพี่ชาย เจศุภกาญจน์ ปลิดชีพ โดยงานนี้เจฟก็ได้โพสต์ภาพพี่ชายและข้อความแรกว่า Some battles are just too difficult to conquer. Rest now and I see you later. Thank you everyone for the messages. Will get back to all of you. แปลเป็นภาษาไทยว่าการต่อสู้บางอย่างยากเกินกว่าจะพิชิตได้พักผ่อนตอนนี้และฉันเห็นจดหมายของคุณ ขอบคุณทุกคนที่ข้อความจะกลับไปหาพวกคุณทุกคน